ครับ
ดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พ่อเสี่ยว
ครับ ตากแดด ไปแล้ว ไปแล้ว งานบวงสรวงหนังคายอ้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คุณแม่สุภาพ <laughs> ขี่ช้าง ขี่ช้าง
วันนี้นะครับ ถือว่ายูทูบเบอร์ช่องต่างๆ นะครับ และข่าวสื่อมวลชนให้ความสนใจนะครับ ไปเกาะติดตั้งแต่เช้า
โอ้ จะไม่ได้ภาพแล้วเนี่ย
พ่อโจหันหน้ามายิ้มหล่อๆ เนี่ย เออ
โอ้ ถึงตรงไอ้นั่นโดมพอดีเลย
และเราก็เข้าสู่พิธีบวงสรวงต่อไปนะครับ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เดินทางมาถึงแล้วในประรำพิธีเลยนะครับ ซึ่งขณะนี้ประธานในพิธีได้เดินทางเข้ามานั่ง
ลง เอาลงออกนิดนึงครับ
ขอเรียนเชิญ
เฮ้ย คุณนายหน่อย นิดนึงนะครับ
เฮียหน่อยจาก
เอาคนมากล้องนิดนึงนะครับ เอากล้องนิดนึงครับ
เฮียหน่อย
เจอเงาความแล้ว
นะครับ สุชาติ
ขอบคุณครับ
นะครับ มาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญคุณสิงห์ ณัฐภพ ชาเต้ครับ ขอเรียนเชิญที่ด้านหน้าเลยฮะ และเหล่าบรรดาศิลปินจากค่ายบ้านสิงห์ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ นะครับ เจ้าของค่ายสิงห์มิวสิกครับ ขอเรียนเชิญด้านหน้าเลยครับ สิงห์ ณัฐภพนะครับ เดินทางจากขอนแก่นถึงมหาสารคามเรียบร้อยแล้วนะครับ
จ้างตัวละ
มีของเพื่อนนะครับ
ไปไป
ด้วยบรรยากาศแบบนี้
โอ้ย ยินยิน โอ้ย ไหล
ด้วยมิตรภาพที่เหนือสิ่งอื่นใด
สั่งที่สั่ง
บั้งไฟครับ
ขณะนี้นะครับ ช้างทั้งสองเชือกนะครับ ได้นำประธานในชุดที่สอง เดินเข้าสู่ประพิธีในการบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ แล้วนะครับ ขณะนี้งดงามยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ ครับ
ตัวละจักบาทผู้นี้เจ้าบ้านเนี่ย
เป็นชุดของพ่อ ฮะ บ่แน่ใจ
บนหลังช้างขณะนี้ คุณแม่สุภาพ นามวงศา และบอสโจ ยงมณีครับ แห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แหม เป็นช้างรู้คิวพิธีกรจังเลยครับ งดงามสวยงามมากๆ ครับ ช้างมีชื่อด้วยนะครับ ช้างภูดอย
เชือกทองคำครับ
ช้างที่นำมาเข้าสู่พิธีการต่างๆ เหล่านี้จะได้รับการฝึกฝนนะครับ เพื่อที่จะให้รู้ขั้นตอนนะครับของพิธีกรรมต่างๆ นะครับ ดังนั้นช้างที่เข้าสู่พิธีในแต่ละพิธี โดยเฉพาะพิธีมงคล พิธีบวงสรวง พิธีไหว้ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ต้องใช้ช้างที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะครับ บอสโจของเรานะฮะ ใครรับโทรศัพท์มือถือบอสโจหน่อยฮะ
เก้าอี้ เก้าอี้
ขณะนี้นะครับ คุณแม่สุภาพ นามวงศา และบอสโจ ยมนินทร์ นามวงศานะครับ จากสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดินทางเข้ามาสู่พิธีบวงสรวงด้วยช้างภูดอยนะครับ ซึ่งงดงาม เรียบง่าย และเป็นระเบียบ เรียนเชิญคุณแม่สุภาพครับ ถือได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญ เป็น
โอ้ยเนาะ
ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกๆ ท่านเลยครับ
พิธีบวงสรวง
และรอขบวนในรอบที่ 3 นะครับ ขณะนี้ช้างทั้งสองเชือกจะไปรับนะครับ อีกสี่ท่านด้วยกันนะครับ จะเข้ามาสู่พิธีของเราในช่วงของพิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ ขอเรียนเชิญแม่เฟิร์นครับ นะครับ มานั่งด้านหน้านะครับ อยู่ในแถวหน้าของพิธีด้วยนะครับ สำหรับขบวนช้างในรอบที่ 3 นะครับ จะประกอบด้วย
ห้องรถเมล์มา
แม่หน่อยสุชาตินะครับ ซึ่งก็คือหนึ่งในผู้บริหารของ
22 นี่ปิดวงบ่
ลำเพลิน สาวน้อยลำเพลินไอดอลโชว์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น